มาแล้วจ้าพี่อ้อยมาแล้ว
ต้องโทษ
พี่อ้อยมาแล้วมากินข้าวเย็นด้วยกันมากินข้าวเย็นด้วยกันมาแล้วมาแล้ว
พี่กิม
นู่นก็ของเจมาอยู่
อ๋อ
โอ้ขอโทษทีครับ
มีเจด้วยมีเจด้วย
แอดตองวันนั้นเขาให้ยาลดกรดน่ะแอดตอนเอาอีกไหม
ครับ
ยา
พอแล้วบ้าง
อ๋อไม่
ได้ขวดหนึ่งยังไม่ได้กิน
ยังอยู่ใช่ไหมยังไม่เอาเก็บไปก่อน
ไม่กิน
แอดพอดีก็เอามาอีกแล้วก็
ลดความหล่อเหรอคุณน้อย
รถขึ้นมา
ฮะ
ลดความหล่อ
ประมาณนั้นค่ะ
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับน้ำ
มีไหมมีไหมผมจะลดหน่อย
ป๋าบอกว่าป๋าหล่อแล้วนะ
เนี่ยมัน70แล้วมันยัง นี่ ยังถ่ายรูป
โอ้ยัง70ยังอยู่โอ้โหผู้พัน
เฮ้ย
สุดยอด
เฮ้ยอายุเป็นเพียงตัวเลขเว้ยเฮ้ยนี่เพื่อน เฮ้ย โอ้โหไปนวดมาดิโอ้โห แล้วเขาพูดอย่างนี้สบายแล้ว
มาแล้วพี่ตายมาแล้วจ้า
ลงให้แล้วอย่างนี้
พี่ตายเรา
เราผิดด้วยกันเราจะต้องโดนคดี
เพื่อนในช่อง YouTube เรานะจ้าทุกคนมารวมตัวที่นี่แล้ว
เฮีย อะไรหนูจะได้เขียน
สวัสดีค่ะ
ดีแล้วเขียนผิดเราจะได้ไม่โดนผิดโดน
โอ้ไม่มีผิดไม่มีผิด
เขียนชื่อเฮียตรงนี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตายสวัสดีครับพี่ตาย
ดีทุกคนขอเจริญเจริญแล้วพระคุณกู
สวัสดีจ้า
สาธุเจริญเจริญทุกคน
ไลฟ์สดอยู่นะพี่ตาย
ค่ะ
ไลฟ์สดอยู่
นะคะอ้าว
จ้าสวัสดีค่ะเห็นไหมมาแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาแล้วจ้าทุก
สวัสดีค่ะทุกคน
เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ไม่ได้ไม่จะเขียนชื่อเฮียอย่างนี้ไงคะเรามากันสามคนเราได้โดนคดีด้วยกันไง
คนเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว นิ
ใช่ปะ
นนวรัตน์จ้าสวัสดีจ้า
แล้วก็เบอร์โทรเรา
กินข้าวเย็นกันวันนี้นัดกินข้าวเย็นกับช้าง
ประมาณนี้ไง
จำไม่ได้คุณไกลก็หนูเนี่ย
เฮียจำไม่ได้เฮียถามว่า
สองเที่ยวแล้วพาตาลูก
ก็ป๋าก็ถาม
ทำไมอ๋อ
ก็พามาสองเที่ยวยังจำไม่ได้
เอาป๋าเหรอน่ะ มันอยู่ที่ไหน
เนี่ยว่ายังจำเขาไม่ได้
ขนาดใส่แว่นจำป๋าไม่ได้
นี่แล้วผมพาครั้งนี้มาสองเที่ยวนี่เที่ยวหนึ่งโอ้ย
บ้านนั้น
เขานึกว่าพระนะมั้งเขานึกว่าพระมั้งเนาะเขานึกว่าพระ
มัน เขาจะเห็นว่าเฮ้ย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พระมีพวกมุ้ย มีพวก
กำลัง เลือกมุมเลือกมุม จ้าเลือกมุมเลย
เด็ก
สวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้ว มารักษาความปลอดภัยเราวันนี้แน่นหนา
เราก็จะไปวางระเบิดที่นี่
ใช่ ยินว่างั้นแหละ เราก็ต้องจัดกำลัง
แล้ว
รองรับด้วย
ที่ ในช่องยูทูบก็เลยชอบเยี่ยมเลย
แล้วก็เข้าไฟไปหายแล้ว
แล้วมันก็อยาก
กำลังจะหายตกมัน
เริ่มดีขึ้นแล้วแก้มก็เริ่มจะแห้งแต่ยังมีอยู่นะ
น้อยลง เออ ใช่ เออมีอยู่แต่
ลงไป
ยังมีอยู่
ว่าน้อยลง
เดี๋ยวล้มหงายท้อง
เขาเอาทรายพ่นแก้มเขาเห็นไหมไม่ให้มันชื้นนะ
อืม
ผมสังเกตดูพ่นทำไมอ๋อพ่นให้มันหายชื้น เห็นไหมวันนี้ไม่อาบเลยพรางตัวอย่างเดียว
วันนี้โชว์ตะโกนไปแล้วนะ
อ้าว
ผมให้โชว์ไปแล้วพอโชว์ไปแล้วเมื่อ ตอน เที่ยง พระมานั่งอยู่เนี่ยบอกพ่อโชว์ไปเลย โทรไปเลย ไปถึง
รอบแรกชุดนี้น่าจะ4 คนครับ4-5 คน 4-5 คน 4-5 คนครับชุดนี้เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งคงมาอีกทยอยตามกัน
ทยอยกันมาเลยวันนี้
ครับมาอีกครับมาอีกประมาณ
มาเยอะเลยใช่ไหม
ก็รวม20 คนทั้งหมดนะครับผม
รวม20 คนเลย
ครับผม
นี่ฮะมีมา20 คนครับ โอ้โหตื่นเต้นมากฟังแล้วขนคิงลุกเลยตอนนี้
อะไรคนคิงลุกอะไรคนคิงลุก คนลุกคนลุกใช่ไหม
จริงๆแล้วแต่เนี้ยนอนได้หมดยิ่งนอนใต้ร่มนี้ยิ่ง
ผมเป็นเต็นท์เลยเต็นท์เกี่ยวกับการเดิน เต็นท์
วางกำลังแล้วตอนนี้
ไปดู
วางกำลังกันแล้ว วางกำลัง
โอ้โห นอนได้เลยครับตรงนี้พี่
ได้
มุมนี้ได้ใช่ไหม กระจายไปทั่วเลยเนาะ โอ้โหสุดยอดเลย
ไปนอนได้เลย
ไม่กางเต็นท์บุกไปนอนเลย
บุกไปนอนฝนไม่กลัวหรอก
ฝนไม่กลัวนะ
ฝนไม่กลัวกลัวแต่ยุง เราต้องมีสเปรย์แล้วล่ะสนับสนุนสเปรย์กันแล้วงานนี้
ครับเลยพี่เป็นทหารใช่ไหม
ครับ สภาที่3ครับ
อ๋อเหรอ ทหารครับ เอาละครับ หลังจากมีข่าวมาวันสองวันนี้เราก็ตึงกำลังไว้เต็มที่ตอนนี้ มีทหารมา ดีครับอุ่นใจดีมากันได้เยอะเราก็มีเพื่อนเนาะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของพี่เขา ของพี่เขาจะน่าจะเป็นกลาง เป ผูกเปนอนเลย โอ้โหสุดยอดอ่ะ ผูกเปนอนได้เลย ปกติถ้าเดินป่าก็ผูกเปนอนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
หลับไหม
หลับปกติครับ
หลับปกติถ้าอยู่ในป่านะ
ไอ้นี่เรามันจะไวครับ
การเคลื่อนที่การ อะไรเขาเรียกว่า เคลื่อนย้ายคล่องตัว ผูกเป สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วนะครับ กองกำลังเรา มาสนับสนุนพ่อพายมาดูแลพ่อพายนะครับ
อันนี้เดินทางมาจาก จังหวัดไหนครับ
โคราช
โคราชเลย โอ้
กองกำลังโคราช
วันนี้ก็จะทยอยมาทั้งหมด20 ท่านนะเห็นนี่ข่าว
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวมาเรื่อย
20 ท่านนะครับเดินทางมาที่เป็น แนวนี้นะ รอดูกันนะครับแต่นี่คือชุดแรกนะครับเดินทางมา
กองกำลัง20 ท่านแต่มาสมทบประมาณรวม30ครับ
30นะ
ครับ30
เอาฝนตกเลยพี่ทำไง
ไม่มีปัญหา
มีที่บังฝนนี่ครับ
เรามีบางฝนอยู่นะ
ครับผม
ไม่ได้กลัวแบบกลัวฝน เราก็นอนนี้แหละ
ครับผม ฝนตกไม่กลัวครับเดี๋ยวทำที่กั้นฝนอีก
วันนี้อยู่ด้านหน้าด้านหลังมีครบ รอบด้านเลยนะ ช่วงนี้มากวางกำลังซุ่ม อยู่กับพ่อพายนะครับ นี่พ่อพายเรา ตอนนี้พ่อพายนี้มีเพื่อนเยอะนะพ่อพายวันนี้ มีเพื่อนเยอะ วันนี้ อยู่ทุกมุมนะครับวันนี้สบายใจได้ เห็นมีข่าวไม่ดีพี่ๆเขาก็เลย มาช่วยดูแลความปลอดภัยให้พ่อพาย ลุงนนท์ ออกไปซื้อกับข้าวอยู่ตอนนี้ลุงนนท์ เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวจะมาให้สัมภาษณ์นะครับ ถ้าไม่ได้ทักทายคือไม่ได้ดูจอนะครับกำลัง ดูแลพี่ๆเขาอยู่ ครับผมกำลังเริ่มทยอยมาแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มทยอยมา เริ่มทยอยมา ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลัง แน่นอนจ้าแน่นอนถ้ามีแบบนี้อารักขาพ่อพายแน่นอนครับเต็มกำลัง ก็เห็นมี ข่าวมา ลุงนนท์เลยเตรียมพร้อมไปก่อน ลุงนนท์เป็นประธานอยู่นะครับพูดแล้วขนลุก <laughs> ลุงนนท์ก็เป็นประธาน ก็คือลุงนนท์ก็ เป็นบุคคลสำคัญของเราเป็นที่พึ่งทั้ง ด้านจิตใจและก็ ความปลอดภัยด้วย มีแต่คนมาพูดเซลแกว่าทหารแก่ๆแหมพูดมาได้ <laughs> ลุงนนท์ก็หมั่นไส้จังคนพูดทหารแก่ๆเขาบอก <laughs> บางทีเขาก็จะพูดเอามันนะ <laughs> สวัสดีครับดาวเดือนนะยังอยู่นะครับ ยังอยู่ด้วยกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดาวเดือน วันนี้อยู่กับพ่อพายนะครับ แขกมาเยอะมากวันนี้ แขกมาเยอะมากแขกมาเยอะมากกว่านี้ ครับผม ลุงนนท์สุดยอดโอ้ยธรรมดาที่ไหนไอดอลผมนะลุงนนท์นะ ไอดอลผมเลยลุงนนท์ ธรรมดาที่ไหนลุงนนท์นะไอดอลผมนะ ใครจะเจ๋งเท่าลุงนนท์ผมอ่ะไม่มี ลุงนนท์นี่สุดยอดที่สุดอ่ะ สวัสดีครับทุกคนนะครับที่ต้อง100 ท่านนะครับ สวัสดีจ้า พรวีนัทใช่ไหมนะ พรวีนัทสวัสดีครับอุตสาวิคำครับ แกตาครับผมสวัสดีครับหนูมัดสวัสดีครับหนูมัด คนไหนทักไม่ทันก็ไม่ว่ากันนะครับสวัสดีครับ KS ครับ อยู่ด้วยกันนะครับตอนช่วงนี้ ยายน้องเจมาลาจาดาวเดือนครับผม ถ้าอ่านไม่ทันไม่ว่ากันนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่อยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้ ลุงนนท์ สักครู่ใหญ่ๆลุงนนท์มาได้จะให้สัมภาษณ์นะครับ ต้องรอลุงนนท์ให้สัมภาษณ์อย่างเดียว ผมไม่รู้จะพูดยังไงต้องให้ลุงนนท์อย่างเดียว เพราะว่า ลุงนนท์ก็จะรู้เรื่องราวดี เพราะว่าลุงนนท์เป็นประธานอยู่ เป็นประธานด้านความปลอดภัยของทุกคนสวัสดีครับดาวเดือนสวัสดีครับ อะไรนะ นูมัดสวัสดีจานมานามาแล้วจ้ามานามาแล้วมาแล้วจ้าสวัสดีจ้ามาสวัสดีทุกท่าน วันนี้ฝนก็อย่างเชิงเราจังวันนี้ <laughs> สวัสดีจ้า ครับผมครับผม มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปเก็บของก่อน ผ้าผม
ขอแล้วกัน
ครั้งแรกอ่ะ
ก็ฝันเลย ซื้อมากัด
เริ่ม
ไม่ได้มีไม่ได้โชค
ที่จอดรถจะเริ่มเต็มแล้วเนี่ย
สองอย่าง
เอาโชคความเด็กก็ตามมาหลังเลยแล้วจะได้ลาภสัตว์ตกแล้วนะ
แป๊บหนึ่ง
โชคลาภ
เนี่ยมาวันแรก
จริง
วันแรกของวันนี้
ๆได้สองครั้ง ได้ตำแหน่ง เด็กมาอีก
ขอให้หายขอให้หาย ขอ พี่ก่องปกติเฮียขึ้นเขาไม่ได้นะที่พาพี่ก่องไปดูลิง
อ๋อนั่นนะ
พี่ก่องพาไปดูลิงอ่ะเฮียขึ้นไว้มันเวียนหัวไง
เออ วาย
เออ ขึ้นได้
เลือดไปเลี้ยง ทำนี้
แต่ว่า
มาเดี๋ยวพวกเราอยู่ตรงเนี้ย พวกผมเดี๋ยวกางเต็นท์ชอบอยู่ ชอบหลับ
หายลอง
ครับผม
อืม
แล้วจะใส่บาตรให้ผีหรือไม่ใส่ก็แล้วแต่
เดี๋ยวจะลงนะครับ ขอลงก่อนนะครับผม
ผมตัดเป็นใส่ตาม
ครับ
แต่บางที ก็ต้องมาทำโทษกูด้วยวะ ผมโดนไง โอ้โดนอย่างนู้น อะไรเนี่ย นั่นแหละกูบอกกูแล้วกูบอกทางให้มึงจะได้ไปสุดไปเกิดไปอะไรให้มึง
สวัสดีจ้าทุกท่านนะครับผม
ทำไมมันมาเล่นกูอย่างนี้กูไม่บอกใครแล้ว
เพื่อนๆก็ทยอยมาเรื่อยๆครับวันนี้
ก็เขาว่า ฝันแบบว่าบอก
กินข้าวกับช้างนะครับวันนี้ทยอยมา
เรียกว่าถูก
กินข้าวกับช้างกินข้าวกับช้างวันนี้
รู้ได้ไง รู้ได้ไง เราอยากให้มันได้บุญ
เพื่อนๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
บอกว่าเป็นดู ตอนนั้นบอกว่า ติดคน ที่หายแล้วดีใจโอ้ย
มาแล้วจ้า
หายแล้ว โอ้บาปที่กู ก็นึกว่าผมบอกไม่เอา มันไม่สนุกเลย เข้าตัวบอกกูไม่สนุกกูไม่
ทหารขอพรพ่อพายจ้า
สนุกแล้ว
ทหารขอพรพ่อพาย
มึงสนุกกูไม่สนุกกูจะไปรู้ได้ไง
ซื้อกล้วยให้อาหารช้างขอพรพ่อพาย
แต่ก็รู้ได้ว่าผม
ขอให้ ยศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนขั้นปุ๊บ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  ปื๊ดปื๊ดเลยครับผม
นะ
จากนายร้อยก็เป็นนายพัน
ที่เคยทำให้พอเลย ไอ้นั่นก็เบอร์ถามว่าซื้อมาทำไมผู้กอง
จากผู้พันนี่ก็เป็นเจ้ากรม
ไอ้ลูกทดลองวิทยาศาสตร์เว้ย ก็แทงแบบไป
ค่ะ
ไอ้นั่นไปซื้อเองบอกเอาไปกินไม่ขาย
เลย เดี๋ยวส่งช้างให้เพื่อนดูก่อน เขาจะได้ร่ำรู้
แต่มันอ้วกจริงนะ คนบอกไม่อ้วกพี่
ล้าง ล้างท้อง
บอกกินยาไม่เยอะแล้วไม่เคยอ้วก ผมกินสาม กินช้อนเดียว เดินไปสามแก้ววิ่งอ้วกแตกลาดทางบ้านหลวง โอ้ยนะ สุดยอดเลยเชื่อแล้วนะหายแล้วทีนี้
จะถ่ายทำปกหน่อยให้ถ่ายทำปกก่อน เดี๋ยว
หนึ่งสอง
อะไรยกโป้
หนึ่งสอง
โอเค
ดูขอหนึ่งสอง หนึ่งสอง สู้
เดี๋ยว
สองมือสองมือสู้สู้กำปั้นเลยฮะ สู้สู้ หนึ่งสอง มือกำปั้นฮะสู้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 หนึ่งสอง โอเค
โอเค
ดัน
มา ครับผม ช่วงนี้สนุกสนานกับการถ่ายรูปถ่ายภาพนะครับผม <laughs> ผมนี่คึกคักเป็นพิเศษ
พวกไหนเนี่ย พวกไหนมาเนี่ย
ไปหาทุกคนเยี่ยมมา
เตะ
แน่ เตียโชยซะแล้วลุงนนท์ จะสั่งเพื่อนวิดพื้นอย่างเดียวเลยลุงนนท์เนี่ยเอ๊ะรู้ว่าเป็นหัวหน้าเขาไอ้จะสั่งเขาอย่างเดียวเลยอ้าวลุงนนท์ถ่ายรูปคู่หน่อย
เอาถ่ายกล้องถ่ายเอามาพี่จำนงมา
มา ถ่ายรูปคู่หน่อยดิ ทำปก
ไม่รู้ทำไมต้องปิดหน้ากลัวเหรอ
อันผอ.ขับยับใกล้ๆหน่อย มองกล้องนะจ๊ะเอาแบบสวยๆ1 2ได้ไหม
โอ้มี
1 2 3
เอาจิ๊บกับจิ๊บ
เอานี่แหละลากไง ขอบคุณครับ
มาพี่แดงมา
มา
มาปะเก็นมาพี่สอนมาอีกหน่อยมา
ไปเลย
ครับ นี่เขาเป็นบางส่วนที่กำลังทยอยมาเนาะ
ครับผม1 2ครับมองกล้องนะครับเอา
เอาอีก
1 2
เป็นอย่างไร
1 2ครับผม สวยครับถ่ายแล้วครับผมขอบคุณครับ
เกณฑ์วางถังก่อนมาถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จำนงหมดอารมณ์ถ่ายก่อน
คนมันคิดจะทำอะไรมันจะได้คิดเยอะ
ได้ไหมโค้ง
เริ่มล้นเลยอันนี้ล้นเฟรมแล้ว
เอามีเอาข้างหน้าตัวเล็กทำยังไงดีโอ้ยเอาแบบกอดกันธรรมชาติหรือเอาอย่างนี้ก่อน
เอาแบบนี้เลยครับ1 2
ไม่ได้ล้างอะดิ
1 2โอเคขอบคุณครับ
สู้สู้3 ครั้งครับสู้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 
จะเบรกหนักมาก เอามาเบียงเอาจังสี่เอาก็ได้เอา
1 2
เอาสู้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 
สู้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 
สู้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 
สู้สู้เสียงเลยสิ
อดีต
สู้กับใคร สู้กับเขียด
อดีตผู้กำกับเนี่ยสั่งสู้อย่างเดียวเลยผู้กำกับเนี่ย ครับผู้กำกับคือคักตอนนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันแล้ว วันนี้ครับผม มาแล้วเรา
ตาม ครกกรุณาล้างให้เกลี้ยงนะครับ ไม่งั้นจะแสบคอแตกหน้านะครับต้องเศษพริกนะล้างให้เกลี้ยงมันล้าง
พี่อ้อยพี่ตายนะครับอยู่โน่น
ผมไม่ใส่ครกผมใส่ไอ้แบบ ถ้วยที่มันล้างง่าย เอาน้ำ
สวัสดีจ้าวันนี้คือคักกันเป็นพิเศษนะครับสวัสดีครับเรือนสุดยอดจ้านะครับ ปีเตอร์ครับสวัสดีครับ ใช่นะปีเตอร์นะ ตอนนี้ไม่ใช่ เครื่องมือแปลไม่ได้ใช้ละ ด้นสดกันอย่างเดียวเลยตอนนี้
แล้วพ่อให้ซื้อไอ้
สวัสดีจ้าเกตดาวเดือน
กระเบื้องเคลือบไอ้สีขาวแล้วมีไอ้กากเล็กๆอ่ะ
เอก เอกพัฒน์สวัสดีครับเอกพัฒน์ครับผม
อันนี้ก็เนี่ย พูดกันเหี้ย
กองทัพบกครับผมมาแล้วมาแล้วครับ แอดกอง
เขาบอกแล้ว แต่กูก็ระวังตัวแล้วก็ ขนาดทำสำลักพริกยัง
พี่จองเด้ออ๋อจ้า
ตาย กินแล้ว
ขวามือคนที่สามเหรอจองใช่ไหมได้จ้าได้จ้า โอ้ยวันนี้ใครจะมาก็มาเด้อ อ๋อปีเตอร์ใช่แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว โอเคขอบคุณครับคุณปีเตอร์ สวัสดีครับดาวเดือน วันนี้คึกคักเป็นพิเศษที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำนะครับวันนี้อนุรักษ์เขาเรียกว่าคึกคักเป็นพิเศษ สวัสดีครับนิตยาสวัสดีครับ
ก็อย่า
วันนี้คึกคักเป็นพิเศษ
เยอะ
มากๆเลย
ไปเยอะ
ในกรณีพิเศษวันนี้ นำทีมเลยลุงนูนนาวินครับผม
50-60นี่ยังแข็ง
นูนนาวินเป็นประธานอยู่
โอ้หายนี่พี่ฟังตรงเนี้ย พอเขาเป็นนะ
สั่งปุ๊บมาปั๊บลุงนนท์เราสุดยอดอยู่แล้ว ธรรมดาที่ไหนนะลุงนนท์เรา
มันก็เบื่อ
ยายน้องเจ ไหน คนที่สามไปไหนละ
หายแล้วจะขอบใจ
อ๋อคนที่สามเดี๋ยวผมดูในไลฟ์ก่อน
เดินไปได้ไหมล่ะ
มี FC บอกสนใจคนไหนสูงๆเขาขาไม่รู้เนี่ย คนนี้มั้งเนี่ย คนนี้เลยใช่ไหมเห็นมีทักมาในไลน์เลยโอ้โหอะไรจะไปขนาดนั้น ครัวทหารนะจ๊ะนี่ครัวทหาร
ไป
ทำคลิปก่อนนะทำคลิปก่อนนะครับ
เอามาต่อกัน มาพวกเรามานั่งนี่ เอาเลย มานั่งนี่อันนั้นให้ผู้พันนั่ง
ไม่นี่ก็ได้ ไอ้ตรงไหนให้ผู้พันนั่ง
ฮะ
ตรงนั้น
ว่าอะไร
ผู้พันนั่งโน่น
ไม่ตรงนู้นไม่มีที่นั่งหมายว่าเราขยับมานี่ซะ
ลุงนนท์กำลังจัดพื้นที่รับประทานอาหารนะครับ พื้นที่นะครับ อยู่ในเต็นท์อยู่ในซุ้มนะครับ
เดี๋ยวเก้าอี้เดี๋ยวมานั่งมันจะได้
ลุงนนท์สัมผัสเปิดหัวได้อยู่บ่
ฮะ
สัมผัสเปิดหัวมาแต่ใส่แต่ใส่แล้วก็เปิดหัวได้บ่
ได้
เดี๋ยวอยู่นี่เดี๋ยวจังเอาจังหน่อย แล้วแต่ เปิดหัวจะซื้อว่า
เราว่าเป็นอย่าง
นอนนี่เขานอนนี่ ตัวนี้ก็นอนนี่
ไม่ชอบแล้ว
ผู้ชายไม่ได้
โดยเฉพาะคุณ